วันนี้มีห้องมาฝากสำหรับใครที่ต้องการซื้อห้องอยู่เอง ห้องของคอนโดมือสอง Episode พหลโยธินสะพานใหม่บอกเลยว่าห้องนี้คุ้มค่ามากๆค่ะ ขายด่วนขายรีบนะคะ ขายขาดทุนค่ะ ใครสนใจซื้อทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ห้องนี้มีขนาดพื้นที่ประมาณ 25 ตารางเมตรค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำห้องนอนกั้นกระจกครัวในค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของพื้นที่บริเวณนั่งเล่นนะคะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวก่อนเลย เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นในคลิปนี้เราแถมให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องซักผ้าไมโครเวฟอันนี้เป็นเตาไฟฟ้า built-in นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตู้เย็นให้เรียบร้อยนะคะ เคาน์เตอร์ครัว ถัดมาก็เป็นทีวีเครื่องนี้ก็แถมให้นะ แล้วก็มีโซฟา มีโต๊ะกลางอเนกประสงค์ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าใครที่ซื้อห้องนี้แทบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะคะ มีเครื่องนอนมานิดนึงก็นอนได้แล้วค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนมีแอร์ให้ 1 ตัวนะคะ แล้วก็ฐานเตียงขนาด 5 ฟุต พร้อมที่นอนก็มีให้เรียบร้อยนะคะ ผ้าม่านก็ติดให้เรียบร้อยค่ะ และยังมีส่วนของตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะ เป็น built-in ติดเรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของห้องนี้จะมีในส่วนของตัวระเบียงตากผ้าด้วยนะคะ ซึ่งติดกับบริเวณที่เป็นห้องนอนค่ะ ตรงนี้ค่ะ เปิดในส่วนของตัวบานสไลด์ออกมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตัวที่เป็นระเบียงนะคะ ระเบียงนะคะ มองไปจะเห็นถนนเทพรักษ์นะคะ ของเส้นบิ๊กซีตัดใหม่นะคะ หลายๆท่านเรียกแถวนี้ว่าเส้นบิ๊กซีตัดใหม่เพราะใกล้ห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ค่ะ และนะคะ เดินมานิดนึงเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเดินย้อนกลับมาก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นคือกว้างมาก ถัดมาก็เป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ที่ติดกับพื้นที่นั่งเล่น ห้องน้ำก็ติดให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น โถสุขภัณฑ์ ราวในห้องน้ำ กระจกนะคะ ในห้องน้ำบานใหญ่มากๆเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อห้องเป็นของตัวเองนะคะ ไม่อยากเช่าแล้วนะคะ แนะนำห้องนี้เลยค่ะ ราคาซื้อถือว่าเป็นราคาที่ซื้อกับเช่านี่ก็คือซื้อคุ้มมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะภายในคอนโดนะคะยังมีส่วนของสระว่ายน้ำที่อยู่ชั้นบนสุดของคอนโดมองไปเห็นสนามบินดอนเมืองค่ะ แล้วก็มีห้องออกกำลังกายนะคะฟิตเนสค่ะ และนะคะยังมีในส่วนของห้องสมุดด้วยนะคะ ที่นี่มีห้องสมุดให้นั่งด้วยค่ะ แล้วก็พื้นที่บริเวณภายในคอนโดคือกว้างใหญ่ค่ะ เข้าออกง่ายค่ะ คอนโดมีที่จอดรถให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่บริเวณภายในคอนโด คอนโดอยู่ติดถนนใหญ่ถนนเทพรักษ์เข้าออกง่ายค่ะ จะบอกว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ ใกล้ห้างบิ๊กซี ใกล้ในส่วนของทางด่วนเส้นรามอินทราอาจณรงค์ด้วยค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะที่กำลังก่อสร้างอยู่จะเป็นถนนที่ตัดไปเส้นวิภาวดีนะคะ ที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะใกล้ห้างบิ๊กซี และก็ใกล้ BTS สถานีสายหยุดประมาณ 350 เมตรค่ะ สนใจซื้อทักมาสอบถามได้เลยค่ะ